ทาสติกปากเวอ สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุคนเด้อจ้าเด้อทักทายสบายดีพี่น้องไปยังอ่ะ พี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อ บ่ได้มีหยังมื้อนี้พี่น้อง ฝนตกฝนตกแต่ว่ามันเศร้าอะไรกินนี่ มื้อแลงสิไปอันเวียนเทียนเด้เขาพรรษา เขาพรรษาก็เลยมาอัน แต่งหน้าหน่อยหนึ่ง <laughs> ป้าครีมทาผิว <laughs> เบิร์ด กล่องใหญ่ซื่อๆตัวนี้ พี่น้องเอ้ย มันก็ คิ้วยังทันละแต้มพี่น้องเอ้ย ทาครีมทาผิวซะก่อน อันเมื่อแรงนี่อัน สิไปบ้านโพนพี่น้องเอ้ย ไปบ้านโพนก็ เพิ่นสิอันเวียนเทียนก่อนมื้ออื่นจังบ้านเฮา ไปเด้อไปสิไปนำกัน เพลิดสิไปนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้อันนั้นขึ้นแต่ดำหน้าได้นี่พี่น้องเอ้ย ดำหน้าซอยหญ้า สิได้ลงลกกาอยู่จากนี่ ฝนตกแล้วพัก ยกน้อยหนึ่ง พักยกแล้วก็ มาแรกก็สิได้เตรียมโตว ไปอันนั้นเขาพรรษาอยู่บ้านโพน ก็เลยนั่งพักผ่อน นั่งพักผ่อนจักหน่อยหนึ่ง บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย ล่มกันไป มีหยังกะ คอมเมนต์มาหลินนำเด้อพี่น้องเด้อ เขียนคิ้วเขียนตาก่อนจักบาท ใส่ละบาทในซอเขียนคิ้วเขียนตา เฮ้ย เมื่อย เมื่อยดำนา เมื่อยโลกาหยาพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าหยา ไผมานางแสดแสด ผลเศร้า <laughs> ซอเขียนคิ้ว ไผเสียงไผไอโน่ โน่มาหลินน้ำนองบ่ลูก
นอนจับ
แน่
เอาบ่เห็นบ่เกิดเจ้านะฮะ
เขียนคิ้วพี่น้องเขียนคิ้ว ฮะ เตรียมโตจะไปบ้านโพน
บลกก็จะกันไปเลย ลกก็ไปแก้วกันสิ
ยังจะไปโลกาอยู่นี่
อยู่
ได้
พี่จะไปจักคน
ไปจากคน
โลกะเขาเจ้าไม่ได้ปลาแก้วเราก็อยากได้
ไม่รู้
นี่จะไปโลกา
เขาเจ้ายังล่ะ มะนาง
ถ้าเขาเจ้า
ว่าเขาเจ้ายังเขาเจ้ากลางบอก
กลับไป ไปโลกก่อนเทพไทยนอน
หรือสิฮู้จักทางไปซะ
จ้างามงามพี่
ไปกับไผ
จะเลยไป ปลาแก้ว
ก็จ่อยบ่
เอาอยู่เด้
ไปแต่เฮานี่
โน่ไปเบิ่งก้าให้แล้วเบิ่งขึ้นเมื่อ ไปหน้ายาย
ไปกับไป จะหน่อยจังไป
เทียบไทยพะยังนอน
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
อืม
จักหน่อยจังไปเขียนคิวก่อน เทพไทยนอนเทพไทยตื่นจังไป
อืม
เขียนคิ้วแล้วยังสิไปโลกาอยู่พี่น้องเอ้ยได้แต้มคิ้วลงโลกาก็จะ โอ้ย คำเมิดตื่นตาแล้วยังสิชวนกันไปโลกาพี่น้องบ่แล้วบ่ทั่วจักเถื่อ
ว่าจะไปเวียนเทียน
ปานนั้นสิไปเวียนเทียน
ว่าจะอยู่ค้ำล่ะ ร้อยจังร้อยจังได
เพิ่นสิบ่เวียนปลาเฮาบ่เพิ่นยังสิไปเอากาอยู่ กาขอเจ้าผู้ใดเหลือเนาะ ขึ้นมา ขึ้นห้าขึ้นมาพักผ่อน ว่าสิไปเวียนเทียน อาปื้อมาส่วนไปโลกะพี่น้องเอ้ย ใส่ชุดนี้บ่ไปโลกะนี่ ไปไป อย่ามาค่ำได้แหละ เขาจิบทันเวียนเทียน แต้มคิ้วไปโลกะ สองเอ้ยน้อง ว่าแม่นสิขึ้นเวที
อืม
ให้ถูกต้องปองดองโอ้ย ชีวิตหมอลำ ทาครีมทาผิวก่อนสิลงโลกะ <laughs> โอ้ย ชีวิตอีปานีเนาะ
อืมหมด
ทาครีมทาผิวไปลงโลกะก็ได้พี่น้องเด้อ จะแม่นซะจะแม่นซะ มัดผมก่อน สวนดอกไม้พี่น้องสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ซาปนีมากปลูกดอกไม้ เด้อันนี้สิเป็นดอกกล้วยไม้พี่น้องนี่ดอกกล้วยไม้ อันนี้นั่นง่วกินของข่อย มักพี่น้องเอ้ยมักปลูกดอกไม้ มักสวยมักงาม มันก็สิได้แต่งหน้าไปครึ่งหนึ่งนี่แหละ เอาคิวหนึ่งเอาคิวหนึ่งพอ คิวหนึ่งไปแต่งมาแรง ทาแป้งไปลกกาก่อน ไปดึงกาซอยอาก่อนซอยอัน แม่ย่าพ่อปู่ก่อนเด้อเพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่ได้มีแต่ อาผู้เดียว อาเพิ่นก็อาศัยแต่เอื้อย สิไปใส่กับมาเอิ้นเอาพี่น้องเอ้ย ก็ไปซอยเพิ่น คันอาบ่แล้วสาวสุปนีก็บ่แล้วแต่ละปีก็ได้ ก็ซอยกัน ซอยกันไปนะพี่น้องเนาะไปแล้วก่อนก็ซอยกัน งามอยู่บ่ เอาแบบนี้บ่ สิไปลกกาแล้วก็ใส่ชุดเป็นสีแล้วบ่
จังได้หลาย มีผู้บ่าวเลย
บ่ได้ผู้บ่าวสิ
ว่าแล้วสิมาช่วย
ผู้บ่าวสิบ่ไปซอย ไปเปลี่ยนชุด ไปหาเปลี่ยนชุดกันเด้อพี่น้องเด้อได้ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ อันใบงามๆของข่อยนี่ข่อยมักแพงแห้งแห้งงัวกินพี่น้องเอ้ย เด็กมื้อนี้ความงามอุ้ยสิดา นี่เอามาแต่เวียงจันทน์ นี่พันนี้เอามาแต่เวียงจันทน์ มักงามพี่น้องเอ้ย มักแห้งแพงหลาย เป็นคนมักดอกไม้สิเด้โอ้ยแม่เป็นยังบ่งกินแน่นี่นะ บ่งก็มักดอกไม้นะพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ถูกกล้วยไม้เนาะ
สิไป ใส่กล้วยไม้เอามันคือบ่มีดอก
ว่ากล้วยไม้บ่เป็นดอก
เด้กำลังสิออกพี่น้องขั้นสิออกดอกมันเป็นแบบนี้ ถ้ามันสิออกดอกมันเป็นแบบนี้ กำลังอันสิเป็นดอกเดตัวนี้กะ มักปลูกดอกไม้พี่น้อง เด อันปกติมันออกดอกนั่นมันสิอยู่ได้เกือบเป็นเดือนเนาะดอกอันนี้ของเฮาเนาะ
อืม อืม
เด อ่ะบ่ได้มีหยังหลายพี่น้อง มาแวะมาชมดอกไม้น้ำกัน <laughs> แล้วก็เบิ่งสาวสุปนีแต่งนะสิลงลกกา <laughs> โอ้ยว่าสิไปบันโพนโอเคค่ะพี่น้องเจอกัน
อืม
อยู่วันพระธาตุแมลง ไปลกกาให้อาปื้อก่อน จัก10จัก20แล้วก็ สิไปเวียนเทียนจ้ะพี่น้องมื้อนี้เป็นเขาพรรษาเพิ่นสิอันเขาก่อน บ้านเฮามื้ออื่นแล้วก็เขาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ บ๊ายบายพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสาระสุปานีแล้วก็สุปานีสีแก้วนี่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่มีหยังหลายมาฝากมาตอน มีแต่ มาลมกันเล็กๆหน่อยๆหน่อยนึงพอ มีแฮงเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ บ๊ายบาย